ดึงแล้วหย่อนอย่าคุย ดึง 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 สอนให้เขาคิดได้ยินเสียงสองไหมอิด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 เนี่ยคือเราสอนให้เขาคิด แล้วไม่เห่าพ่อก็จะไม่ยุ่งกับเธอ นี่คือสอนให้หมาคิดครับ อย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องดึงไว้อย่าปล่อยมาหาผมนะ
เขาก็จะไม่ค่อยยอมตามเท่าไหร่หรอก
ไม่ค่อยรับคำสั่งใช่ไหมครับอันนี้เหมือนกับพอเขาเดินเองอะเขาเดินได้เดี๋ยวไม่ไรอันนี้สนุกเดี๋ยวพอเราบังคับจริงๆครับจะดูว่าเดินไม่เดินเดินไปถึงตรงนู้นแล้วก็เดินกลับเลย
ใช่
เดินกลับมาเลยใช่ แล้วมาหยุดอยู่ที่ตะกี้นะครับไม่ล้ำหน้าปลายเท้าอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็หย่อนเชือกรอนั่งหรือหมอบเป็นรถ defense นะ ตอนนี้มีพ่อลูกคู่หนึ่งซึ่งไม่ต้องซีเรียสนะ ซึ่งดีด้วยซ้ำนะครับเราก็จะดูอีกว่ามันจะมีเรื่องของเลียเท้าเลียว่ามันแบบมันผิดทรงอะ แต่ตัวมันแค่ make sure ว่าเฮ้ยมันนั่งได้จริงไหมเนี่ยพอเรานั่งเสร็จปุ๊บคุณจะดูหูเนี่ยแล้วก็เลียเท้าเลียว่าเพศเกาตัวนะครับระหว่างทำนะถ้ามันมีอย่างเงี้ยผมถือว่าโอเคแสดงว่าอย่างน้อยเขาผ่อนคลายเพราะว่าเราตอนที่เราคุยในศาลาเจว่ามันอยู่ไม่สุขเลยไม่มีนั่งไม่มีหมอบเดินไปเดินมานะครับเดี๋ยวผมจะลอง2อย่างลองเช็คดูเฉยๆนะถ้ามันยอมมากกว่านี้ก็ดีเดี๋ยวผมจะลองเดินรอบวนคุณท็อปนะครับกับกระทืบเท้านะครับถ้ามันไม่ลุกเลยแสดงว่ามันเริ่มปลดภาระออกจากใจเขาแล้วเนี่ยหูลูกลองดูนะขออนุญาตเดินเฉียดนะครับ เขายังมีชีวิตชีวานะเขาไม่ได้กลัวนะเพราะเขายังมองว่าผมทำอะไรแต่เนี่ยจังหวะยากเนี่ยแต่ถ้าผมหลบหลังคุณท็อปอะแล้วเขาไม่ลุกดูอะชัดๆอะผมถือว่าโอเคผมจะลองกระทืบเท้านะ เห็นปะตกใจนะแต่เขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ใช่จ่าฝูงครับเขาจะเรียนรู้ผ่านคุณท็อปเนี่ยเขามองคุณท็อปกลัวเปล่าหมายถึงว่ากลัวเปล่าคือกลัวที่ผมกระทืบเท้าตะกี้ไหมกลัวเหตุการณ์ตะกี้ไหมอย่างเงี้ยผมถือว่าผ่านเดี๋ยวจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนคุณเมย์นะ